มาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับ หุงข้าวไว้ก่อนคือเก่า หุงข้าวไว้ก่อนอีกแล้ว มื้อนี้ไปส่งของมาหิวข้าวคัก ไปเบิ่งครับสิเป็นเมนูใด ไปส่งของร้านขายอาหารสดเห็นปลาส้ม โอ้ ปลาส้มเป็นตาแซ่บคัก ตัวงามงาม คิดอยากทอดปลาส้ม ก็เลยซื้อปลาส้มมาแต่ร้านไปส่งของครับ ซื้อมาสองตัว ตัวกำลังดีกำลังงามพอดีเลยล่ะ นี่ครับ ว่าสิเอามาทอด ใส่หอมเจียว ใส่ใบมะกรูด ใส่พริกทอดแซ่บแซ่บนี่นะ ไปเด็ดใบมะกรูดหอมเจียว เด็ดใบมะกรูดมาก็เตรียมหัวหอม หั่นบักพริกมา นี่ครับ ตั้งไฟขึ้น เอาใบมะกรูดลงไปทอด นี่บักพริก โอ้ จังหวะทอดบักพริกนี่หอมขึ้นมาทันทีเลย อย่าทอดโดนเด้อบักพริกนี่ไหม้ กัดเข้าไปนี่หอม หอมกับข้าวเจ้าร้อนร้อนนะครับ กับปลาส้ม ของเข้ากัน ผู้ใดมักนี่จัดเลยเด้อนี่ พริกทอด ใบมะกรูดทอด เข้ากันดีหลายครับกับปลาส้ม จัดสองจานคือกันล่ะ สองจานคือเก่าครับ หัวหอมทอดเบิ่งดีดีเด้อครับ มันสิไหม้ก่อนเดะ ให้มันใกล้ใกล้เหลืองก็เอาออกโลด บ่ต้องให้มันเหลืองแล้ว ถ้าเอามันเหลืองแล้วเอาออกมาข้างนอกมันสิดำ ให้มันใกล้ใกล้เหลืองเอาออกเลย ไฟก็กลางกลางบ่ต้องไฟแรงปานใด มีหอมทอด มีพริกทอด มีใบมะกรูดทอด ปลาส้มตัวใหญ่ใหญ่ โอ้ย เข้ากันดีปานหยังแหล้วกับข้าวหุงข้าวมา ตักข้าวเจ้าร้อนร้อนมานี่ แซ่บคัก นี่เบิ่งเบิ่งหน้าตามันโลด ทอดไว้ท่าเลย หอมทอดใบมะกรูด พริกทอดไว้ท่าแล้วครับ เตรียมไว้ก่อน จั่งค่อยเอาปลาไปล้าง ปลามันสิมีข้าวสารอยู่ในท้องมันเดะ บางร้านก็ข้าวสาร บางร้านก็ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว จกออกก่อนครับ ล้างออกดีดี ห่าลางเที่ยมันก็เค็มโพด เค็มเกินไป ส้มเกินไปก็ล้างออกดีดี ล้างออกดีดีก่อนเด้อ นี่ ล้างแล้วก็มาเตรียมน้ำมันคือเก่าล่ะ เตรียมกระทะ น้ำมัน เตรียมทอดโลด สองตัวเลย มื้อนี้หิวข้าวแรงหลาย เผื่อแม่ตัวหนึ่ง แม่เลาก็กินบ่หลายคือเก่าล่ะ ทอดเผื่ออย่างดีเลาก็กินพอดมดมนี่ แม่ว่ากินข้าวบ่แซ่บช่วงนี้ เพราะว่าฉีดยาวัณโรคอยู่ครับ เทิงกินยาวัณโรค เทิงฉีดยาวัณโรคแม่เลยว่ากินข้าวบ่แซ่บ ถ้ามี มี มีเมนูแปลกแปลกก็จัดให้เลาเรื่อยเรื่อยครับ กินซ้ำบ่ได้อีกแม่ แม่บ่กินซ้ำพร้อม กินแค่คาบเดียวคาบที่สองก็กินบ่ได้ นี่ โอ้ กำลังเริ่มเหลืองเลย เผลอบ่ได้เดะนี่ ใช้ไฟแรงก็บ่ได้นี่ ไหม้หนัง เบิ่งหนังดีดีเนี่ยก็เกือบไหม้นี่ คาแต่เผลอไปเฮ็ดหยังบุ เผลอไปเอาอิหยังบุนี่ ไหม้หนังนี่ครับ นี่ โอ้ จังหวะนี้ก็จวดจ๊าดจวดจ๊าดคือกันล่ะนี่ เป็นตาแซ่บหลาย ปลาส่ำนี้โตส่ำนี้พอกินนี่ ทอดเสร็จแล้วก็เอาหอมเจียวเอาใบมะกรูดบักพริกโรยหน้าเลย นี่ ของมันเข้ากันเนี่ย เอ้ย ข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวจ้าวก็ได้ คุ้ยโลด ผู้ใดมักข้าวเหนียวก็ข้าวเหนียวคุ้ย ไผมักข้าวจ้าวก็ข้าวจ้าว รับรองว่าแซ่บบ่เกินนี้นี่ อื้อหือ นั่นน่ะ บักพริกทอด กัดเข้าไป นี่ เสร็จแล้วเอาไปถวายแม่ก่อน